ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะดิฟก็หยิบลิปสติกมารีวิวให้ได้ดูกันอีกแล้วค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแล้วก็ข้อมูลของผลิตภัณฑ์กันก่อนเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เราจะพูดถึงวันนี้เป็นลิปสติกตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นลิป Cappuvini นะคะ ซึ่งเป็นลิปจากทางประเทศจีนนั่นเอง ตัวนี้เป็นเนื้อโคลนนะคะเพื่อนๆ เขาบอกว่าจะช่วยเคลือบริมฝีปากนะคะ แล้วก็เป็นไซส์เล็กนะคะ หรือว่าเป็น small size ที่จะทำให้พกพาง่ายนะคะ เฉดสีก็คือก็แล้วแต่ริมฝีปากของแต่ละบุคคลเนาะว่าทาออกมาเนี่ยถึงจะเป็นโทนเดียวกันนะคะ แต่ว่าก็จะเปลี่ยนไปตามริมฝีปากของแต่ละคนนะคะ วันนี้ดิได้มา สอง เบอร์เป็น number ศูนย์สอง แล้วก็ number ศูนย์หก นะคะ packaging ด้านนอกก็จะประมาณนี้นะคะ มีวันหมดอายุบอกด้วยนะ แล้วก็เป็นคำอธิบายภาษาจีนทั้งหมดนะคะ แท่งด้านในนะคะจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย texture ของผลิตภัณฑ์นะคะ หรือว่าของตัวแท่งของเขาจะมีความเป็นกำมะหยี่นะคะ เพื่อนๆ จะรู้สึกแบบจับแล้วรู้สึกดีอะทุกคนไม่ได้เป็นพลาสติกที่เป็นพลาสติกใสหรือว่าลื่นๆนะคะ ด้านตรงก้นก็จะมีเขียนว่าว่าเป็น mousse lipmud นะคะ lipmud ก็คือคำว่า mud ตัวนี้เป็นแปลว่าเป็นลิปเนื้อโคลนนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีแพ็กเกจประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่ากันน้ำนะคะ จะไม่ทำให้สีเนี่ยซีดระหว่างวันนะคะ หลังจากเปิดใช้นะคะ เก็บใช้งานได้ สาม ปีนะคะ ก็จะหมดอายุเนาะ ก็แพ็กเกจค่อนข้างแน่นหนานะ หมุนนานอยู่กว่าจะเปิดขึ้นมาได้นะคะ หัวแปรงก็จะเป็นหัวแปรงลักษณะเหมือนหัวแปรงทั่วไปที่ทาลิปเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มสวอชกัน อันนี้เป็น number ศูนย์หก นะคะเพื่อนๆ เขามีด้วยกัน แปด เฉดสีนะคะ ดิบได้มา สอง เฉดสีเนาะ ก็คือหน้าร้านเขามีให้แค่ สอง เฉดสีนะคะ ไม่ได้มีสีให้เลือกเยอะนะคะ ก็เลยได้มา สอง สี เดี๋ยวดิบจะขึ้นชาร์จทั้ง หก เฉดสีที่เขามีให้ได้ดูกันด้วยนะคะเพื่อนๆ ระหว่างที่ดิบแบบแกะแพ็กเกจอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ตัวนี้เป็น number ศูนย์สอง นะคะอ๋อ สีมีความใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันเลย เป็นสีโทนแดงเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าตัว number ศูนย์หก เนี่ยจะเป็นแดงส้มนะคะ หรือว่าส้มแดง แต่ตัวนี้จะเป็นแดงที่อมน้ำเงินหรือว่าอมเทาประมาณนี้นะคะ เป็นอมน้ำเงินเนาะ ก็จะเป็นแดงสดกับสีออกส้มนั่นเองค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราไปสวอชทาบนริมฝีปากกันเลยดีกว่าค่ะ หลังจากที่ดูรายละเอียดเป็นที่เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆน่าจะอยากเห็นสีที่ทาบนริมฝีปากกันแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทากันเลยดีกว่านะคะ สีแรกที่ดิบจะทานะคะเป็น number เอ็ม ศูนย์สอง ค่ะ ลิปจะเนื้อบางเบาแล้วก็จะทำให้ริมฝีปากเนี่ยแบบนุ่มๆ เออไม่ได้ถึงกับ matte แห้งสนิทนะ แต่ก็ matte นะทุกคน แต่แบบอาจจะเป็น semi matte feel นั้นเลยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เป็น matte ที่แบบแห้งจ๋าขนาดนั้นนะคะ สีที่ได้นะคะของ number เอ็ม ศูนย์ สอง ก็จะเป็นสี feel นี้เลยค่ะ สีประมาณนี้เลย คือสีสวยเลยอะแสงอาจจะวืดวาดหน่อยนะคะ เพื่อนๆที่ใช้แสงธรรมชาติเนาะ ต้องขออภัยถ้ามันแบบเดี๋ยวก็ขาวเดี๋ยวก็ดำเดี๋ยวก็ขาวเดี๋ยวก็ดำนะคะ ถัดมานะคะเป็น number ศูนย์หกค่ะ คืออันแรกมันจะติดส้ม แล้วก็อันเนี้ยมันจะติดออกติดน้ำเงินนะคะ ส่วนตัวดิฟชอบสีแดงที่มันแบบแดงจ๋าแดงแบบแดงเข้มๆแบบนี้มากกว่านะ สีแรกก็คือก็ชอบอะมันก็สวยเหมือนกัน แต่ว่าเหมือนกับมันออกส้มไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทาสีส้มเท่าไหร่นะคะ สีที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ดิฟทาแบบแค่หนึ่งรอบให้เพื่อนๆได้ดูนะ เพื่อนๆดิฟไม่ได้ทาเหมือนกับแบบหนาจนแบบแน่นขนาดนั้นแบบชัดเจนขนาดนั้น แต่จริงๆแล้วอะสีเขาแน่นอยู่แล้ว เพื่อนๆคือทาป้ายแค่นี้ก็คือติดเลย แต่ว่าถ้าคนที่รู้สึกว่าชอบแบบแน่นๆมากๆอะไรเงี้ยเราก็ทาซ้ำได้นะคะ สีเขาเบามาก สามารถเติมได้ตามต้องการเลย ตามต้องการที่เพื่อนๆต้องการเลย แต่ว่าถ้าทารอบเดียวเหมือนตอนแรกที่ดิฟก่อนที่จะเติมซ้ำอาจจะเห็นได้ว่าเขาจะให้ริมฝีปากที่เหมือนดูเป็นธรรมชาติมากๆ ดูเหมือนกับว่าเป็นปากตัวเองอะเป็นสีของปากตัวเอง สีละเลื่อละเลื่อนะคะ ทารอบเดียวก็คือสวยเหมือนกันค่ะ ก็ยกตัวอย่างมาให้ได้ดูกันสองสีนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลย ตัวนี้จะเป็น number ศูนย์สอง นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น number ศูนย์หก ค่ะ ในกล้องอาจจะดูแบบตัวนี้แดงกว่าเนาะ อันนี้ดูเหมือนกับจะส้ม แต่จริงๆแล้วตัวเนี้ยสีจริงก็คือแดงแดงสดนะคะ แดงก่ำ ตัวนี้จะเป็นแดงอมส้มนะคะ มาในส่วนของเรื่องราคานะคะ ราคาเขาอยู่ที่แท่งละ สี่สิบสอง บาทค่ะเพื่อนๆ คือมันมีราคาเต็มด้วยนะ แต่อันนี้ราคาที่ดิฟเอามาบอกคือเป็นราคาที่ดิฟ search อินเทอร์เน็ตแล้วก็เห็นว่าเออมันเป็นราคาลดนะคะ อาจจะมีราคาที่ถูกกว่านี้หรืออาจจะมีราคาที่สูงกว่านี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไป search ดูนะคะ หรือว่าเอารูปภาพเนี่ยนะคะ ลิปสติกที่ดิฟขึ้นให้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆ cap แล้วก็เอาไปค้นหาดูในหน้าเว็บต่างๆก็ได้ค่ะ ไม่ต้องพิมพ์ชื่อรุ่นก็ได้เนาะ เดี๋ยวนี้ใช้เป็นรูปภาพในการค้นหาก็สามารถค้นหาเจอเช่นเดียวกันค่ะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ให้สรุปคร่าวๆเลยก็คือชอบนะคะ ถูกใจสำหรับเนื้อลิปเพราะว่ามันมันเบามากอะแล้วก็เช็ดออกง่ายนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าชอบสีลิปที่ทนทนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ตอบโจทย์นะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องไปหาซื้อเจลล็อกลิปใช้หรือว่าใช้เป็นเนื้อ matte ที่ matte ไปเลยนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันอยู่กึ่งกึ่ง semi matte อะเนื้อโคลนอะมันจะไม่ได้ matte แห้งสนิทแล้วก็จะไม่ได้ติดทน มากเท่ากับลิป matte ทั่วๆไปนะคะ ยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะอยากให้ดิฟรีวิวอะไร อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ดิฟด้วยนะคะ ใครที่ดูในเพจ Facebook ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ดิฟด้วยนะคะ เพราะว่าดิฟตั้งใจทำคลิปวิดีโอเพื่อที่จะเอาไปอัพลงใน Facebook ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยเนาะ เพราะว่าจะมีหลายๆคนที่ไม่ได้ดูใน YouTube โดยตรงนะคะ ก็สามารถติดตามแล้วก็ดูในเพจ Facebook ของดิฟได้เช่นเดียวกันค่ะ ยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ